มีทั้งเรื่องของการเฝ้าระวังนะคะแล้วก็จุดที่ท่วมไปแล้วด้วยนะคะที่ต้องมีการเยียวยาประชาชนต่อไปนะคะในส่วนของพื้นที่ลุ่มภาคกลางนี่นะคะก็ต้องไปดูที่ชัยนาทนะคะมีมาให้ติดตามกันด้วยเรื่องของการเร่งพร่องน้ำหรือระบายน้ำในการที่จะป้องกันในจุดของจุดที่อ่อนไหวนะไม่ว่าจะเป็นที่พระนครศรีอยุธยาหรือแม้แต่จุดของอ่างทองจริงๆหลายจังหวัดเลยแหละแต่ว่าก็จะมีจุดของพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากทีไรหนัก
เป็นพื้นที่เสี่ยง
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของจังหวัดตราดแล้วก็จันทบุรีอย่างพื้นที่ตะวันออกเนี่ยนะคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่นะคะไปติดตามความคืบหน้ากรณีน้ำท่วมจังหวัดตราดแล้วก็จังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะก็ลงไปเนี่ยนะคะมีการสั่งเร่งดำเนินการในส่วนของโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำ2แห่งด้วยกันในจังหวัดตราดเพื่อหวังแก้ไขปัญหาโดยบูรณาการทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหาระยะยาวทั้งน้ำท่วมและภัยแล้งไปพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลสตออำเภอเขาสังหมิงจังหวัดตราดค่ะเป็นจุดที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ซึ่งถือว่าหนักที่สุดในรอบ 30 ปีนะคะ
ในขณะที่ทางด้านของนายรัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตอนนี้น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลสตอนั้นมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมไปแล้ว9หมู่บ้านโดยมี3หมู่บ้านที่ถูกมวลน้ำโอบล้อมจนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกและมีพื้นที่การเพาะปลูกที่พังเสียหายไปแล้วมากกว่า 8,800 ไร่ชาวบ้านเดือดร้อนไปมากกว่า740 ครัวเรือนล่าสุดภาพรวมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโดยทั่วไปนั้นพื้นที่เริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้วแต่มวลน้ำไหลลงสู่ตำบลเทพนิมิตรและตำบลวังตะเคียนโดยที่น้ำในบางช่วงนั้นยังคงไหลเชี่ยวกรากอยู่และเข้าท่วมสวนผลไม้ของชาวบ้าน หลังจากที่ได้ฟังรายงานร้อยเอกธรรมนัสก็เปิดเผยว่าขณะนี้ครับได้มีการสั่งให้เร่งดำเนินโครงการการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสตอและอ่างเก็บน้ำบ้านคลองแอ่งให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณปี 69 และ 70 เพื่อที่จะรับมือและแก้ปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปซึ่งหากว่ามีการสร้างอ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งดังกล่าวนี้ก็เชื่อว่าจะสามารถเก็บน้ำได้มากกว่า 50 ล้านลูกบาศก์เมตรนอกจากว่าจะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้แล้วยังเชื่อว่าจะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งได้อีกด้วยครับ
ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ลงพื้นที่ที่ตำบลปัทวีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หลังจากที่มีน้ำป่าไหลหลากและน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วม 4 อำเภอได้แก่อำเภอมะขามอำเภอขลุงโป่งน้ำร้อนและอำเภอเมืองจันทบุรีก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า 53,000 ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรกว่า 41,000 ไร่ค่ะล่าสุดสำหรับจันทบุรีสถานการณ์เมื่อวานนี้หลายพื้นที่เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะเนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าในพื้นที่จะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องได้ไปจนถึงช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้โดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจเมืองจันทบุรีและริมฝั่งแม่น้ำจันทบุรีที่มีปริมาณน้ำที่ยังคงถือว่าระดับเพิ่มขึ้นสูงอยู่ก็ต้องมีการปักธงแดงแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อลดความสูญเสียและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้โดยร้อยเอกธรรมนัสก็สั่งการให้เร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยและทำการฟื้นฟูในจุดที่ระดับน้ำลดลงแล้วให้กลับคืนสู่สภาพปกติให้ได้โดยเร็วด้วยค่ะ
ส่วนน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาพบว่าปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเริ่มที่จะคงตัวต่อเนื่องและมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนอยู่ที่ประมาณ 880 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเขื่อนเจ้าพระยาจึงได้มีการปรับแผนการบริหารจัดการน้ำโดยคงอัตราการระบายน้ำเอาไว้ที่เกณฑ์ 599 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อที่จะสร้างสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนช่วยลดผลกระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำท้ายเขื่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือริมคลองโผงเพงจังหวัดอ่างทองและคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะส่งผลทำให้น้ำลดลงตามมานะครับแต่กรมชลนั้นเปิดเผยว่าในตอนนี้ยังคงต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นฝนทางตอนบนของประเทศไทยเพราะว่าจะส่งผลต่อมวลน้ำที่จะไหลหลากลงมายังเขื่อนเจ้าพระยาต่อไปเพื่อที่จะมีการปรับสำหรับแผนการระบายน้ำตามภาวะการครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการรายงานลักษณะสภาพอากาศค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 4 สิงหาคมร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านประเทศเมียนมาและก็สปป.ลาวตอนบนค่ะในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงมาได้แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยนะคะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ